โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ ขอยินดีต้อนรับนะเข้าสู่การติวสอบปลายภาควิทยาศาสตร์พื้นฐานม.2 นะครับ เราผ่านมาแล้ว 2 คลิปนะ เรื่องโมเมนต์ของแรง คลิปต่อมาก็คือเรื่องงานนะครับ คลิปสุดท้ายนะครับสำหรับการสอบปลายภาคในครั้งนี้ก็คือเรื่องพลังงานครับ พลังงานนะหรือว่า energy ทีนี้เรื่องของพลังงานมันก็จะมีทั้งที่เป็นทฤษฎีนะ ทฤษฎีอย่างเช่นพวกความหมาย พวกหน่วยของมัน แล้วก็ จะมีภาคที่เป็นภาคคำนวณด้วยนะครับ พลังงานเราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะ2ประเภทใหญ่ๆนะ คือ 1 คือพลังงานจลน์นะครับ ตัวย่อคือ EK 2 คือพลังงานศักย์ครับ ตัวย่อก็คือ EP EK กับ EP มีความแตกต่างกัน แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย คนละขั้วนะครับ พลังงานจลน์ก่อน พลังงานจลน์คือพลังงานขณะที่วัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ ย้ำพลังงานจลน์คือพลังงานที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ ขณะ เคลื่อนที่ นะครับ ขณะเคลื่อนที่จะมีพลังงานจลน์ นะ ยิ่งเคลื่อนที่เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อพลังงานจลน์คืออะไรบ้าง ทีนี้อีกพลังงานหนึ่งเขาเรียกว่าพลังงานศักย์ พลังงานศักย์คือพลังงานเมื่อวัตถุหยุดนิ่ง หยุดนิ่ง นะครับ เมื่อวัตถุมันอยู่เฉยๆเนี่ยมันหยุดนิ่งอยู่เฉยๆมันจะมีพลังงานศักย์ นะครับ ถ้ามันหยุดนิ่ง แสดงว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่ ถูกไหมครับ ถ้ามันหยุดนิ่งมันจะมีพลังงานศักย์แต่ถ้ามันเคลื่อนที่เมื่อไหร่มันจะมีพลังงานจลน์ โอเคทีนี้เรามาดูพลังงานจลน์ก่อนพลังงานจลน์คือพลังงานเมื่อวัตถุมันเคลื่อนที่เอาย่อๆเคลื่อนที่ นะครับเป็น keyword สำคัญนะ สูตรก็คือ EK เท่ากับเศษ1/2 mv ยกกำลัง2ขยายความสูตรนิดนึง EK นะคือพลังงานจลน์1อันนี้เป็นตัวเลขต่อไปตัว M ตัวนี้คือมวลนะครับมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อไปตัวนี้คือตัว V V คือความเร็ว นะเราอาจจะเคยเรียนมาแล้วตอนม.1 นะตอนม.1 V คือความเร็วนะครับแล้วก็มียกกำลังสองด้วยนะเนี่ยมียกกำลังสองด้วย อย่าลืมนะครับ1/2 m คูณกับ v แล้วก็ยกกำลังสอง นะสูตรนี้ ทีนี้หน่วยของพลังงานจลน์ พลังงานจลน์มีหน่วยเป็นจูลครับ หน่วยเดียวกับงานเลยหน่วยเหมือนกัน พลังงานจลน์มีหน่วยเป็นจูลพลังงานศักย์ก็มีหน่วยเป็นจูลเหมือนกัน พลังงานจลน์คือพลังงานเมื่อวัตถุมันเคลื่อนที่นะครับมันเคลื่อนที่ทีนี้เรามาดู นี่ ปัจจัยที่ส่งผลต่อพลังงานจลน์ มีอยู่2ปัจจัย1คือมวล มวลนะ มวลเนี่ยยิ่งมวลมันเยอะเดี๋ยวเขียนสูตรให้ดูก่อน EK เท่ากับ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2ใช่ไหมอันนี้คือสูตรมัน ทีนี้1คือมวลก็คือตัว m เนี่ยยิ่งมวลมันมากเท่าไหร่พลังงานจลน์มันก็ยิ่งมาก มวลมาก มวลมาก พลังงานจลน์ ก็มากนะครับ มวลน้อยพลังงานจลน์ก็น้อย เอาตามตัวง่ายๆ ทีนี้เรามาดูตัวอีกอันนึงครับปัจจัยที่ส่งผลต่อพลังงานจลน์อีกอันนึงคือความเร็ว นี่ความเร็ว มวลคือตัว m เนาะ m ต่อไปความเร็วคือตัว v ยิ่งเร็ว ยิ่งเร็ว ยิ่งเร็วพลังงานยิ่งมาก พลังงานจลน์นะ ยิ่งมาก โอเค ฉะนั้นปัจจัยที่ส่งผลต่อพลังงานจลน์มี2อย่าง1คือมวล2คือความเร็ว ยิ่งมวลมากพลังงานจลน์ยิ่งมากความเร็วยิ่งมีความเร็วมากเท่าไหร่พลังงานจลน์ก็ยิ่งมากเท่านั้นนะครับ ทีนี้ตัวอย่างโจทย์วัตถุมวล3กิโลกรัมครับนี่3กิโลกรัมให้มวลมานะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว2เมตรต่อวินาทีอันนี้คือให้ v มา จงหาพลังงานจลน์ครับEK เขียนนะ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2ได้สูตรละ ทีนี้แทนค่าเลยครับ EK เท่ากับ1ส่วน2เขียนไว้เหมือนเดิม m คือมวล3กิโลนะครับมวล3ต่อไป v คือความเร็วความเร็วให้มา2เมตรต่อวินาทีนะ2เมตรต่อวินาที2ยกกำลัง2นี่ วิธีการให้เอา2ยกกำลัง2ก่อน2ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น4เป็น1ส่วน2คูณ3แล้วก็คูณกับ4จะเอา3คูณ4ก่อนแล้วค่อยหาร2ก็ได้หรือจะเอา2ตัดกับ4ก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ คุณครูจะเอา3คูณกับ4ก่อน3 4คือ12 1ส่วน2คูณกับ12 2ตัดกับ12 2 1เป็น2 2 6นะครับตอบข้อนี้ EK เท่ากับ6จูล เสร็จเรียบร้อย EK เท่ากับ6จูล นะครับง่ายมากอย่าลืมเนี่ยอันเนี้ย นักเรียนจะชอบลืมสมมติมันให้ v มาเท่ากับ3สมมตินะนี่ ให้ v มา3มันก็จะเป็น เศษ1ส่วน2คูณ m คือ3ใช่ไหม แล้วก็คือความเร็วคือ3ยกกำลัง2อันนี้นักเรียนชอบลืมบ่อยมากนะครับเท่าที่เคยเห็นมา3ยกกำลัง2คือ3คูณกัน2ครั้ง ไม่ใช่3คูณ2นะครับ บางคนโอ้โหเห็น3คูณ2หวานเลยได้6ไม่ใช่นะครับ3ยกกำลัง2คือ9เพราะมันคือ3คูณกับ3โอเคอันนี้อย่าให้พลาดนะครับอย่าให้พลาดนะ ต่อไป พลังงานศักย์ครับหรือ EP EP คือพลังงานศักย์คือพลังงานเมื่อวัตถุมันหยุดนิ่งเอาเขียนย่อๆเลยหยุดนิ่ง พลังงานเมื่อวัตถุหยุดนิ่ง นะครับสูตรในการคำนวณคือ EP เท่ากับ m G แล้วก็ H MGH มี3ตัวก็จริงนะครับแต่ตัว G เนี่ยคือค่าคงที่เรารู้แล้ว G คือ10ฉะนั้นพลังงานศักย์ตัวที่มันจะมีผลต่อพลังงานศักย์ก็มี M ก็คือมวลกับ H คือความสูงอันนี้เอาเขียนติดไว้ M คือมวล H คือความสูงนะครับ นี่ความสูง หน่วยของพลังงานศักย์เหมือนกันจูลเหมือนกันครับ พลังงานจลน์ก็มีหน่วยเป็นจูลพลังงานศักย์ก็มีเป็นจูลงานก็มีหน่วยเป็นจูลเหมือนกันทีนี้พลังงานศักย์มันมีปัจจัยที่ส่งผลอะไรบ้าง เขียนสูตรขึ้นมาก่อน EP เท่ากับ mg แล้วก็ h ใช่ไหม ตัว g บอกแล้วว่ามันคือค่าคงที่คือ10ฉะนั้นมันไม่มีผล ต่อไปตัว m ตัวนี้แหละปัจจัยที่ส่งผลตัวแรกคือมวลครับ ยิ่งมวลเยอะ มวลเยอะเขียนว่ามวลมาก มวลมาก EP ก็มากด้วย มวลมาก EP หรือพลังงานศักย์ก็มากตาม ถ้ามวลน้อยพลังงานศักย์ก็น้อยตาม อีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อพลังงานศักย์คือตัว S ครับ S ตัวนี้คือความสูง นี่ความสูง หมายความว่ายิ่งสูง ยิ่งสูงนะ ยิ่งสูง EP ก็สูงนะฮะ EP ก็สูง ยิ่งสูงเท่าไหร่พลังงานศักย์ก็สูงตามไปด้วย ฉะนั้นปัจจัยที่ส่งผลต่อพลังงานศักย์มี2อย่างนักเรียนจำให้ได้ 1 คือมวล 2 คือความสูง มวลมาก EP มาก สูงมาก EP สูง สูงมากก็ EP มากเหมือนกัน ทีนี้มาดูตัวอย่างโจทย์ในการคำนวณครับ ลูกมะพร้าวเนี่ยลูกมะพร้าวเนี่ยอยู่บนต้นประมาณ5เมตรนะความสูงของมันเนี่ย5เมตรเนี่ยลูกมะพร้าวนี้มีมวลเท่าไหร่2กิโลกรัมครับลูกนี้2กิโลกรัม จงหาพลังงานศักย์ครับ EP EP เท่ากับอะไร M G แล้วก็ H EP เท่ากับ mgh นะครับ ทีนี้เรามาดู แทนค่าเลย EP เท่ากับ m คือมวลนะ มวลคือเท่าไหร่2กิโล g คือ10นะเป็นค่าคงที่เขียนแทนไปเลย ต่อไป h คือความสูงสูง5เมตร นี่ เขียนแทนได้หมดแล้วนะครับคูณกันไปเลย2คูณ10เป็น20 20คูณ5เป็น100 100จูลเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับไม่ยากเลย เอาละครับนักเรียนครับเราผ่านกันมา3คลิปแล้วนะ3คลิปแล้วนะครับในข้อสอบเนี่ยจะเป็นข้อสอบแบบ multiple choice ก็คือ มีหลายๆตัวเลือกนะครับมีหลายๆตัวเลือกทีนี้ โจทย์ในแต่ละข้อนะครับโจทย์ในแต่ละข้อนี่จะ มีสูตรให้ด้วยนะจะมีสูตรให้พวกเราด้วย นะครับ ก็ถ้าใครจำได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีการ แนบนะครับแนบสูตรเข้าไป ในโจทย์ให้พวกเราเห็น นะครับ โอเคขอให้พวกเราโชคดีกับการสอบทุกคนนะครับ สอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับหวังว่าจะเอาความรู้ ที่ได้นะครับไปต่อยอดแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ